A-10 เป็นเครื่องบินไอพ่นโจมตีแบบแรกของสหรัฐ ที่สนับสนุนหน่วยภาคพื้นดิน โดยเฉพาะการทำลายรถถังและรถเกราะลำเลียงพลด้วยปืนกลขนาดใหญ่ A-10 สามารถบรรทุกอาวุธได้มาก สามารถบินลาดตระเวนได้เป็นเวลานาน มีความคล่องตัวสูง สามารถบินเข้าโจมตีด้วยอัตราเร็วต่ำ มีเกราะป้องกันห้องนักบิน เครื่องยนต์และระบบบังคับการบิน เดิมทีนั้นชื่อของ A-10 Thunderbolt มาจากเครื่องบิน P-47 Thunderbolt ที่ใช้ในสงครามโลกครั้งที่สอง เพราะเนื่องจากเครื่องบินทั้งสองมีประสิทธิภาพในการทำลายภาคพื้นจึงมีชื่อเหมือนกัน เป็นเครื่องบินรบที่ให้การสนับสนุนได้อย่างมีประสิทธิภาพ A-10 มีชื่อเล่นว่า วอร์ธอก หรือเจ้าหมูป่าเขี้ยวตันลากไส จุดเริ่มต้น กองทัพอากาศสหรัฐเริ่มมองหาอากาศยานจู่โจมพิเศษ เพราะในสงครามเวียดนาม อากาศยานโจมตีพื้นดินจำนวนมากถูกยิงตกโดยอาวุธขนาดเล็ก และปืนต่อต้านอากาศยานระดับต่ำ ส่งผลให้ต้องเร่งการพัฒนาอากาศยานให้ดีขึ้นจนสามารถรอดจากการยิงของอาวุธดังกล่าวได้ จนในวันที่ 6 มีนาคม พ.ศ. 2510 กองทัพอากาศสหรัฐได้จัดตั้งโครงการ AX ขึ้นมา โดยเป้าหมายของพวกเขาคือเพื่อสร้างอากาศยานโจมตีราคาถูก ต้องการการร่อนที่นานขึ้น ความสามารถในการบินความเร็วต่ำ สามารถติดอาวุธหนักได้ และความคงทนสูง จนได้ต้นแบบของเครื่องบินในที่สุด A-10 ที่ผลิตลำแรกทำการบินในเดือนตุลาคม พ.ศ. 2518 และส่งให้กับกองทัพอากาศให้กับฐานบินเดวิสในรัฐอาริโซนา ฝูงบินแรกที่ใช้ A-10 เข้าประจำการในเดือนตุลาคม พ.ศ. 2520 โดยรวมแล้วมีเครื่องบินทั้งหมด 715 ลำ การพัฒนา A-10 ได้รับการพัฒนามากมายตลอดหลายปี เครื่องบินถูกพัฒนาด้วยระบบนำร่องภายในและเซ็นเซอร์เลเซอร์แบบเทฟเพนีสำหรับชี้เป้า ระบบความปลอดภัยเมื่อบินต่ำ และระบบหาเป้าด้วยคอมพิวเตอร์ ระบบนักบินอัตโนมัติ และระบบเตือนเมื่อบินใกล้พื้นมากเกินไป A-10 มีกล้องมองกลางคืนสำหรับปฏิบัติการในตอนกลางคืน ในปี พ.ศ. 2542 เครื่องบินเริ่มได้รับระบบนำร่องแบบ GPS และใน พ.ศ. 2548 ก็เริ่มมีการติดตั้งระบบจับเป้าที่พัฒนาด้วยระบบ IFFCC A-10 ถูกกำหนดว่าจะเข้าประจำการในกองทัพอากาศสหรัฐจนถึงปีพ.ศ. 2571 ในพ.ศ. 2548 กองบิน A-10 ทั้งกอง เริ่มได้รับการพัฒนาระบบควบคุมการยิงที่พัฒนา และความสามารถในการใช้สมาร์ทบอม A-10 จะเป็นส่วนหนึ่งของโครงการยืดอายุการใช้งานด้วยการเปลี่ยนปีกใหม่ และการดัดแปลงเพื่อติดตั้งอาวุธสมัยใหม่ A-10 มีปีกที่ตรงและกว้าง สิ่งเหล่านี้ทำให้มันสามารถทำการบินขึ้นและลงจอดในรันเวย์ขนาดเล็กได้ ทำให้ A-10 เหมาะกับการใช้งานในสนามบินของแนวหน้า เครื่องบินสามารถร่อนได้นานและทำงานในระดับต่ำกว่า 1,000 ฟุตได้ โดยมีเพดานบินที่ 2.4 กิโลเมตร โดยทั่วไปมันจะบินเดี่ยวความเร็วต่ำประมาณ 555 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งทำให้มันเหมาะกับการทำหน้าที่โจมตีภาคพื้นดินมากกว่าเครื่องบินรบทิ้งระเบิดที่รวดเร็ว ซึ่งมักยากที่จะทำการจับเป้าขนาดเล็กและเป้าหมายที่เคลื่อนที่ช้า ท่อไอเสียของเครื่องยนต์อยู่บนหางเครื่องบิน มันลดความเป็นไปได้ที่เครื่องบินจะถูกล็อกเป้าโดยขีปนาวุธหาความร้อน การวางเครื่องยนต์ไว้ที่ด้านหลังทำให้บางส่วนของปีกป้องกันเครื่องยนต์จากการยิงได้ ส่วนลำตัวหลักมีลักษณะคล้ายรังผึ้งเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งแต่มีน้ำหนักเบา A-10 มีเครื่องจักรที่ควบคุมการผลิตอย่างครบถ้วน เพราะว่าปีกเสริมนั้นเป็นแบบที่ไม่มีรอยเชื่อมหรือเป็นเนื้อเดียวกันทั้งหมด แผงเหล่านี้เป็นวัสดุผสมที่ใช้คอมพิวเตอร์ควบคุมเครื่องจักรเพื่อลดเวลาและราคาในการผลิต ในการรบได้แสดงให้เห็นว่าแผงแบบนี้ทนทานมาก นอกจากนี้หากได้รับความเสียหายมันยังเปลี่ยนได้ง่ายด้วยวัสดุชั่วคราวหากจำเป็น Thunderbolt 2 สามารถเข้าประจำการและปฏิบัติการได้จากฐานที่ขาดการอำนวยความสะดวก จุดเด่นที่ไม่ธรรมดาคือ มันมีหลายส่วนของเครื่องบินสามารถสับเปลี่ยนกันได้ระหว่างซ้ายกับขวา ซึ่งรวมทั้งเครื่องยนต์ อุปกรณ์ลงจอดและปีกแนวตั้งที่ด้านหลัง อุปกรณ์ลงจอดที่แข็งแรงและปีกที่กว้างตรงทำให้มันสามารถขึ้นได้ในระยะสั้นพร้อมกับอาวุธหนักได้ นั่นเลยทำให้เครื่องบินสามารถทำงานในสนามบินที่รับความเสียหายได้ เครื่องบินถูกออกแบบให้เติมเชื้อเพลิง เติมกระสุนและเข้าประจำการได้ โดยใช้อุปกรณ์น้อยมาก เนื่องจากว่าล้อลงจอดด้านหน้าที่ใกล้กับปืนใหญ่หลักของ A-10 ทำให้ล้อยื่นไปทางขวาและปืนยื่นไปทางซ้าย มันทำให้ A-10 มีรัศมีการเลี้ยวที่ไม่เหมือนใคร การเลี้ยวขวาบนพื้นจะใช้เนื้อที่น้อยกว่าการเลี้ยวซ้าย ความทนทาน A-10 มีความคงทนที่ดีเยี่ยม เพราะมันมีโครงสร้างที่แข็งแรงจนสามารถรอดจากกระสุนเจาะเกราะและระเบิดแรงสูงขนาด 23 มิลลิเมตรที่ยิงเข้ามาตรงได้ เครื่องบินมีความซับซ้อนถึง 3 ชั้นในระบบการบินของมัน ด้วยระบบกลไกที่คอยช่วยเหลือระบบไฮดรอลิก สิ่งนี้ทำให้นักบินทำการบินและลงจอดได้เมื่อระบบหรือกำลังของไฮดรอลิก หรือส่วนใดส่วนหนึ่งของปีกหายไป ในการบินโดยปราศจากกำลังของไฮดรอลิก จะใช้ระบบควบคุมด้วยมือ ในโหมดนี้ A-10 จะสามารถควบคุมได้อย่างมีประสิทธิภาพเพื่อบินกลับฐานและลงจอดได้ ถึงแม้ว่าพลังในการควบคุมจะต้องใช้มากกว่าปกติก็ตาม เครื่องบินถูกออกแบบให้บินได้ด้วยเครื่องยนต์เดียว หางเดียวและปีกที่เหลือครึ่งเดียวได้ ถังเชื้อเพลิงที่ผนึกตัวถูกป้องกันโดยโฟมที่ลดการจุดติดไฟ นอกจากนี้ล้อลงจอดหลักยังถูกออกแบบ ให้ลงจอดได้ถึงแม้ว่ามันจะกางออกมาได้เพียงครึ่งเดียว ซึ่งทำให้มันต้องลงจอดด้วยท้องหรือแบบที่ไม่กางล้อ โดยสร้างความเสียหายต่อส่วนท้องเครื่องบินให้น้อยที่สุด ห้องนักบินและส่วนของระบบควบคุมการบินถูกป้องกัน โดยเกราะไทเทเนียม น้ำหนัก 408 กิโลกรัม มันถูกเรียกว่า ถังไทเทเนียม ถังแบบนี้ถูกทดสอบให้ทนทานต่อการโจมตีจากปืนใหญ่ ขนาด 23 มิลลิเมตร และกระสุนขนาด 57 มิลลิเมตรได้ มันทำมาจากแผ่นไทเทเนียมที่มีความหนาตั้งแต่ครึ่งนิ้วจนถึง 1 นิ้วครึ่ง การป้องกันนี้ต้องแลกด้วยบางอย่าง ตัวเกราะเองนั้นมีน้ำหนักถึง 6% ของเครื่องบินทั้งลำ เพื่อป้องกันนักบินจากสะเก็ดระเบิดจากการปะทะของกระสุนที่กระทบเข้ากับตัวเกราะ ห้องนักบินจึงถูกหุ้มด้วยเกราะเคฟลาร์ กระจกครอบแบบกันกระสุน ที่สามารถทนทานต่ออาวุธขนาดเบาและป้องกันสะเก็ดระเบิดได้ การพิสูจน์ล่าสุดถึงความทนทานของ A-10 นั้น เกิดขึ้นเมื่อร้อยเอกคิมแห่งกองทัพอากาศสหรัฐ ทำการบินสนับสนุนภาคพื้นดินเหนือแบกแดด ในช่วงบุกอิรักเมื่อปีพ.ศ. 2546 เครื่องบินของเธอได้รับความเสียหายจากปืนต่อต้านอากาศยาน การยิงของข้าศึกสร้างความเสียหายให้กับเครื่องยนต์เครื่องหนึ่ง และทำให้ระบบไฮดรอลิกหยุดทำงาน บังคับให้ระบบกลไกสำรองทำหน้าที่ควบคุมความเสถียรของเครื่องบินและควบคุมการบิน ถึงกระนั้น แคมเบลก็สามารถบินได้อยู่1 ชั่วโมงและลงจอดอย่างปลอดภัย ขุมกำลัง มีเหตุผลมากมายสำหรับตำแหน่งที่ไม่ปกติของเครื่องยนต์เทอร์โบแฟนรุ่น TF-34GE-100 ของ A-10 ในตอนแรกนั้น A-10 ถูกคาดว่าจะบินออกจากฐานบินในแนวหน้า ซึ่งมักจะเป็นทางวิ่งที่ไม่ได้มาตรฐาน ซึ่งทำให้มีความเสี่ยงสูงต่อการที่มีสิ่งของเข้าไปทำลายเครื่องยนต์ ตำแหน่งที่สูงของเครื่องยนต์ลดโอกาสการที่ทรายหรือหินเข้าไปในเครื่องยนต์ มันยังทำให้เครื่องยนต์ทำงานตลอด ทำให้ใช้เวลาในการซ่อมแซมหรือเติมกระสุนรวดเร็วขึ้น การบำรุงรักษาและการเติมกระสุนง่ายขึ้นด้วยปีกที่ต่ำ ซึ่งเป็นเพราะไม่มีเครื่องยนต์อยู่บนปีก เครื่องยนต์ทั้งสองตัวต้องการการยึดเกาะที่มาก ดังนั้นพวกมันจึงมีสลักสี่ตัวยึดเอาไว้กับโครงสร้าง ถังเชื้อเพลิงทั้งสี่อยู่ใกล้กับศูนย์กลางของเครื่องบิน เพื่อลดความเป็นไปได้ที่มันจะถูกยิงหรือแยกออกจากเครื่องยนต์ ถูกป้องกันโดยเครื่องมือมากมาย ถังแยกออกจากลำตัวเครื่องบิน ดังนั้นกระสุนจะต้องเจาะทะลุผิวก่อนที่จะเข้าถึงถัง หากถังได้รับความเสียหาย ระบบวาล์วก็จะทำให้มั่นใจว่าเชื้อเพลิงจะไม่ไหลเข้าไปในส่วนที่บอบบาง ระบบอาวุธ A-10 มีอาวุธแบบใช้แล้วทิ้งมากมาย แต่อาวุธหลักของมันก็คือ ปืนกล GAU-8 Avenger ขนาด 30 มิลลิเมตร หนึ่งในปืนใหญ่อากาศยานที่ทรงพลังที่สุดเท่าที่เคยมีมา ด้วยอัตราการยิงตายตัวที่ 3,900 นัดต่อนาที โดยมีกระสุนให้เลือกใช้งานได้อย่างหลากหลาย บรรจุกระสุนขนาด 30 มิลลิเมตรได้ 1,175 นัด มันสามารถยิงได้แม่นยำถึง 80% ภายในระยะ 12.4 เมตร ถูกใช้ในแนวเอียงในระยะ 1,220 เมตร โดยทำมุม 90 องศา อาวุธอีกอย่างของมันก็คือขีปนาวุธอากาศสู่พื้นดินแบบ AGM Maverick Maverick สามารถเข้าปะทะเป้าหมายได้ในระยะที่ไกลกว่าปืนใหญ่ได้มาก ทำให้เครื่องบินอยู่ในตำแหน่งที่ปลอดภัยจากระบบต่อต้านอากาศยานสมัยใหม่ ในระดับความสูงต่ำและความเร็วปกติของ A-10 ระเบิดแบบธรรมดาก็มีความแม่นยำเพียงพอแล้ว อาวุธนำวิถีจะเพิ่มข้อได้เปรียบเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ประวัติการใช้งาน หน่วยแรกที่ได้รับ A-10 Thunderbolt 2 คือฝูงบินที่ 335 ที่ประจำการอยู่ที่ฐานทัพอากาศเดวิส เมื่อเดือนมีนาคม พ.ศ. 2519 หน่วยแรกที่ใช้มันเข้าทำการต่อสู้คือฝูงบินที่ 354 ที่ฐานทัพอากาศไมเทิล เมื่อพ.ศ. 2521 ในตอนแรกนั้น A-10 ถูกต้อนรับไม่ค่อยดีนักจากมุมมองของคนใหญ่คนโตในกองทัพอากาศ เพราะผู้นำอาวุโสของกองทัพอากาศส่วนมากเคยเป็นนักบินขับไล่ กองทัพอากาศชอบเครื่อง F-15 และ F-16 Fighting Falcon มากกว่า และดื้อดึงที่จะใช้การสนับสนุนระยะใกล้ด้วยเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพบก จน A-10 ถูกยอมรับด้วยความน่าประทับใจของมันในสงครามอ่าวเมื่อปีพ.ศ. 2534 มันได้ทำลายรถถังอิรักมากกว่า 900 คัน พาหนะทางทหาร 2,000 คัน และปืนใหญ่ 1,200 แห่ง ยิงเฮลิคอปเตอร์ของอิรัก 2 ลำตกด้วยปืน GAU-8 Avenger A-10 ถูกยิงตก 4 ลำ ซึ่งทั้งหมดล้วนเป็นเพราะขีปนาวุธพื้นสู่อากาศ นับเป็นอัตราส่วนที่น้อยมากเมื่อเทียบกับจำนวนการทำลาย ไม่นานหลังจากสงครามอ่าว กองทัพอากาศจึงได้ล้มเลิกความคิดที่จะแทนที่ A-10 ด้วย F-16 รุ่นใหม่ A-10 ได้เข้าประจำการอีกครั้งในพ.ศ. 2542 ในสงครามคอซอวอ และในสงครามอิรักปีพ.ศ. 2546 ในวันที่ 30 เมษายน พ.ศ. 2546 กองทัพอากาศสหรัฐได้ประกาศอย่างเปิดเผยถึงภารกิจทางอากาศในสงคราม มี A-10 จำนวน 60 ลำถูกใช้ในอิรัก มี1ลำถูกยิงตกใกล้กับสนามบินของแบกแดด A-10 ทำภารกิจ 80% ของสงคราม และยิงกระสุนขนาด 30 มิลลิเมตรไป 311,597 นัด A-10 ถูกวางกำลังในอิรักในไตรมาสที่ 3 ของปีพ.ศ. 2550 เครื่องเจ็ตถูกพัฒนาและเปลี่ยนเป็นรุ่นใหม่ ระบบดิจิตอลและการสื่อสารเป็นแบบใหม่ล่าสุด ทำให้ลดเวลาในการเข้าโจมตีเป้าหมายลงไปได้มาก A-10 ถูกกำหนดให้ประจำการอยู่ในกองทัพอากาศสหรัฐจนถึงปี 2571 มันอาจถูกแทนที่โดย F-35 Lightning แต่จนถึงปัจจุบัน A-10 ทั้งกองบินยังคงถูกพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เนื่องด้วย A-10 เป็นเครื่องบินที่มีราคาถูก มีความสามารถที่ไม่เหมือนใคร มีความทนทาน และความสามารถในการบินเป็นเวลานาน ด้วยความสามารถระดับนี้ จึงทำให้ A-10 ยังคงเป็นตำนานจากกลสงครามที่ยังประจันบานอยู่จนถึงปัจจุบันนั่นเอง